บก.อยู่ที่ T Auto Shop นะครับในส่วนของกาลาดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ เอาเจ้า Civic นะครับ Dimension 2.0 ปี 2004 รถสำรองของที่บ้านมาบำรุงนะบำรุงอีกแล้ว <laughs> รถเก่านะครับเราต้องบำรุงมันนะครับ คันนี้นะครับผมไม่ขายนะผมไม่ขายเพราะขายไปก็ไม่ได้ราคานะครับก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะ ถ้าไม่ขายนะมันก็ยังอยู่กับเราแต่ว่าเป็นรถสำรองของบ้านไม่ได้ใช้เป็นหลักนะครับวันนี้ปัญหาคือแบตเตอรี่ครับนะ <laughs> แบตเตอรี่นะหนีไม่พ้นนะครับที่แบตเตอรี่นี่จะหมดนะครับอาจจะ2ปีกว่า3ปีกว่า เดี๋ยวก็มาเปลี่ยนคือรถสำรองของบ้านเนี่ยทำไมเราต้องบำรุง วันหนึ่งถ้ารถหลักอาจจะเข้าองค์เข้าอู่หรือมีธุระปะปังอะไรรถสำรองของบ้านหยิบจับง่ายนะครับแล้วเป็น รถที่ เก่าแล้วนะครับจอดที่ไหนก็ง่ายไปตลาดก็ง่ายนะครับไม่ต้องดูห่วงว่าโอ้โหจะถูกจะเฉี่ยวชนนะครับทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดนะถ้า บางจุดเราเอารถใหม่ๆไปบางทีเอ้ยจอดลำบากอะไรมันก็มีแล้วแต่ใครจะคิดนะเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวไปคุยกับเฮียต้ากันเลยดีกว่าครับ ไปพบกับเฮียต้าทีโต้ช็อปกันเลยครับเฮียต้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เฮียต้าวันนี้ Civic ของบก.มาเปลี่ยนแบตเตอรี่เรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่พื้นฐานกันนิดนึง
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเอาพูดกันตรงๆเลยว่า กี่ปี
โดยปกติก็ประมาณ2 ปีเนาะ บวกลบนะครับอยู่ประมาณนี้
ไม่มีทนกว่านี้เหรอเช่น4ปีบางคนผมได้ยินนะเคยได้ยิน4 ปี5 ปี
มีก็ อันนี้แหละไอ้ยี่ห้อที่เราจะเปลี่ยนนี่แหละมันอยู่ได้ถึงไงแต่ว่าโดยเฉลี่ยทั่วไปที่เราใช้กันบ้านเราอ่ะด้วยความร้อนด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะประมาณ2
ครับ ครับ
ปีบวกลบ
ประมาณ2ปีบวกลบนะครับเอาพูดง่ายๆเราควรจะมีเครื่องวัด
ใช่ครับ CCA
CCA แบตเตอรี่สักอันหนึ่งเพราะว่าเวลาแบตเตอรี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันหมดหรือว่า มันรู้สึกว่าเอ๊ะเพิ่งซื้อทำไมมันแบตเตอรี่หมดแล้วถ้าผมพูดอย่างนี้ว่า
อ่าฮะ
อัตราการใช้
น้อยกว่า
น้อยกว่าอัตราการชาร์จได้ไหม
ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับ
เช่นเช้าผมไปทำงานตี 5
อ่าฮะ
ที่ทำงานเนี่ยอยู่ไม่กี่กิโลเอง
อ่า
วิ่งปุ๊บถึงละเปิดไฟหน้า
ใช่ครับ ใช่
นะครับขากลับผมกลับ2 ทุ่ม วิ่งอีกแป๊บนึงถึงบ้านละ
อ่าฮะ
เปิดไฟทั้งกลางคืนและตอนเช้าอย่างเงี้ยซ้ำๆไปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อัตราการชาร์จกับใช้
ถ้าแบบ5 โล10 โลผมว่ามันน้อยไป
ครับ
ยิ่งเปิดไฟไม่พอเราก็ต้องเปิดแอร์เปิดเครื่องเสียงเปิดอะไรได้เปิดหลายๆอย่างเนี่ยครับมันก็จะใช้ไฟเยอะกว่าแล้วก็การชาร์จในชาร์จไม่พอนะครับรถที่วิ่งน้อยๆนะครับ
ใช่ใช่ ครับ บางคนพอใช้ไปบอกแบตอาจจะเป็นลูกใหม่แต่เฮ้ยมันเหมือนจะหมด
อ่าฮะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อครับครับเรา
มันชาร์จไม่พอครับ
ครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่แก้ได้โดยการ เขาเรียกวิ่งยาวๆหรือซื้ออะไรนะเครื่องชาร์จไอ้ 300 กว่าบาท400กว่าบาทเดี๋ยวนี้มันขาย Lazada ใช้ได้เหรอ
วิ่งยาวๆใช่ เครื่องชาร์จ ชาร์จ auto นะ ใช่ครับใช่ ใช้ได้ใช้ได้มันตัดพวกนี้เต็มมันก็หยุดชาร์จของมันเองฮะ
ครับผม
ค่อนข้างฉลาดอยู่
อ่ะโอเคคราวนี้เรามาคุยกันนะสายเข้าพอดี
อ่ะเดี๋ยว
เฮียต้า
ครับผม
อ่ะคราวนี้เรามาความรู้เรื่องแบตเตอรี่กันก่อนนะครับแบตเตอรี่นะครับอ่ะเฮียต้ามันมีกี่ชนิดอะไรยังไงไหนลองอธิบายคร่าวๆเผื่อ
ครับผม อ่า แบตแบต
ท่านไม่ได้ชมคลิปเก่า
ได้ครับแบตทั่วๆไปเนาะที่เราใช้กันในรถที่เป็นแบต 12 โวลต์นี่เนาะที่ทั่วๆไปเลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ
ๆครับ
เอาแบบคร่าวๆประมาณ3แบบกันแล้วเนาะ 1แบบน้ำ
สามแบบ อืม
แบตน้ำคือเราต้องเติมน้ำกลั่น
ครับ
เติมน้ำกลั่น2แบต free maintenance คือแบบนี้นะครับแบต free maintenance ก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำกลั่นแต่ว่ามันมีน้ำกลั่นข้างในนะครับ
อืม
แล้วก็3แบบ AGM พวกนี้น้ำกลั่นจะแทบจะไม่มีเลยนะครับมันจะเป็นเซลล์อยู่ข้างในอันนี้ก็จะราคาสูงหน่อยส่วนใหญ่ก็ใช้ในรถพวกรถยุโรปที่มันเขาจะต้องเอาแบตไปวางไว้ในรถเนาะเพื่อไม่ให้พวกกลิ่นพวกไอพวกเนี้ย
อืม คำว่าราคาสูงนี่เท่าไหร่
ก้อนหนึ่งเอาราคาสูงนะประมาณ20,000กว่าบาท
อ๋อครับอย่างรถยุโรปอย่าง
อ่า
BM นี้ใช้แบตอะไรฮะ
เอาเป็นแบต AGM ครับ
ครับผมอืม
แบต AGM หรือ Amaron ก็ได้เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยจะมีให้ต่อท่อระบาย
อืม ครับ
ต่อท่อระบายไปข้างล่างไงครับแล้วก็ใช้พวกนี้ได้แล้วก็ไปเปลี่ยนแต่ถ้าพวก
อืม
BM นะต้องไปโค้ดเปลี่ยนข้างในด้วยฮะโค้ดเปลี่ยนข้างในเขาเรียกว่าลงทะเบียนแบตใหม่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่ใช่ครับ
อืม เอาเหรอ อ๋ออยู่ๆไปถึงร้านข้างทางไม่ลงทะเบียนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดร้านข้างทางร้านนั้นโทษทีนะ
ครับ
ไม่ได้ว่าอย่างนี้ไม่ได้ดูเขาไม่รู้เรื่องเลย
อ่าฮะ ก็ถามว่าใช้ได้มันใช้ได้ครับใช้ได้แต่ว่าการประสิทธิภาพของไดชาร์จก็จะลดลงการชาร์จก็จะลดลงเพราะว่าพวก
อ่า
BM เนี่ยมันจะวัดการชาร์จด้วยครับว่าแบตก้อนเนี้ย0 ถึง 10%ชาร์จมากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ครับมันจะนับเคาน์เตอร์ไปเรื่อย
ก็ต้องมีการลงทะเบียนแบตด้วยผมก็ได้ยินมาเวลาขับรถยุโรปต้องลงทะเบียนแบตอะไรพวกรถญี่ปุ่นพวกเนี้ย
ๆใช่ครับ ใช่ใช่ ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องทำอะไร <laughs> เออกินง่ายดีเว้ยญี่ปุ่น
<laughs> อันนี้ไม่ต้อง
อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อของอะไรครับ
Amaron ครับผม
Amaron นะครับผมเป็นแบบ
ใช่ครับ free maintenance อ่า
ไหน free maintenance ที่เฮียต้าบอกว่าเดี๋ยวเอานี้ก่อนออกกัน
ใช่ครับ อ่า
คือไม่ต้องเติมน้ำกลั่น
ใช่ครับ
นะครับแต่ก็มีช่องเติมน้ำกลั่นก็คือแกะตัวนี้มาก็เป็นรูเพราะฉะนั้นผมใช้อันนี้นี่เท่ากับว่าผมไม่ต้องดูน้ำกลั่นเลย
ใช่ครับ แกะนี่มาใช่ครับ ไม่ต้องดูน้ำกลั่นใช่ครับ
ตลอดอายุการใช้งาน
เอาแค่เกินเอาแค่พอดีระยะประกันพอละถ้าเกินระยะประกันแล้วก็งัดมาเช็คน้ำกลั่นเติม
แล้วประกันเท่าไหร่อันนี้
ประกัน2 ปีครับ
2 ปี
ใช่ครับ
นะครับ2 ปีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าประมาณ2 ปีเนาะ
ใช่ครับ
โอเคคราวนี้ เวลาเราซื้อแบตเตอรี่เราจะดูกันอะไรกันตรงไหนนะแอมเอิม
หลักๆเลยเราก็ดูฐานรถเราก่อนนะว่าใส่ใหญ่ได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สองเราดู CCA มันครับ
CCA
ใช่ครับ CCA
อันนี้เขียนไว้
ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ
ครับอันนี้เขียน 380ทำไมมันไม่ค่อยเยอะ
ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบกับรถกระบะปิกอัพรีโวบก
อ่า
Amaron เหมือนกันแต่มีประมาณ
ครับ
1,000 CCA
1,000 ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่ที่ขนาดของแบตด้วยฮะ
ครับ
ขนาดของแบตเนาะเพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่ามันก็จะผลิตกำลังไฟได้เยอะกว่าครับ
ครับ
อย่างพวกนี้มันจะก้อนเล็กเนาะก้อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้อนไซส์รถเก๋งอะปกติอะไรเงี้ย
อ๋อมันขึ้นอยู่กับไซส์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แบบถาดวางใช่ครับผม
ถาดฐานตรงนี้ด้วย ถ้าผม up size ให้มันใหญ่ขึ้นก็จะบอกไม่มีประโยชน์ไหม
ใช่ ถ้ารถเดิมๆนี่ครับไม่ได้แบบทำเครื่องเสียงอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้จำเป็นแต่อันนี้เราก็ขยายมาระดับหนึ่งละเพราะว่าแบตไซส์เนี่ยครับแบตไซส์ตัว
ครับ
24L เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมี2ขนาดจะมี 42B กับ 55B 42B ก็คือตัว 42 แอมป์ ตัว 55B ก็เป็นตัว 55 แอมป์
อ๋อครับครับครับ
นะครับก็ขยายขึ้นมา step หนึ่งละ
อ่ะคราวนี้เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปอ่ะเฮียต้าลองวัดไอเขาเรียกอะไรนะ CCA เดี๋ยววัด
CCA
ด้วยเครื่องวัดไอ้พวกนี้ก็หาซื้อได้ตาม Lazada นะเนี่ยนะไอ้พวกนี้นะ
ทั่วไป
ทั่วๆไป บ้านผมก็มีแต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่อันนี้ควรจะมีที่บ้านติดรถไว้
ใช่ควรจะติดไว้ยิ่งบ้านไหนมีรถหลายๆคันงี้ครับไม่ค่อยได้ใช้งี้จำเป็นเลย
ครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คนะครับว่าพลังไฟที่ให้มาเนี่ยนะครับประมาณเท่าไหร่รถคันนี้เป็นรถสำรองนะครับผมเองก็มีเครื่องนี้นะฮะวัด CCA ที่บ้านอยู่เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ใน Civic นะครับ Dimension 2000 เท่าไหร่ครับ
เห็นว่าอยู่505ครับค่าข้างล่างค่า measure อันนี้ค่าเรตติ้งที่ผมตั้งไว้เนาะ เห็นหรือเปล่าครับ
500อันนี้505เห็นละ
ใช่505 CCA ใช่ครับ
505นะครับนั่นหมายความว่า
CCA เกินกว่าที่เขาระบุมา
CCA เกินกว่าตรงนี้นะครับอันนี้ขนาดแกะกล่องใหม่นะ
ใช่แกะกล่องใหม่
ยังไม่ได้วิ่งเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นะครับ เดี๋ยวลองวิ่งไปแล้วลองดูว่าอัตราการ CCA ประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับคราวนี้เราก็จะยกใส่
ใช่
นะ เรื่องแบตเตอรี่นี่พูดง่ายๆนะครับมันก็หนีไม่พ้นนะครับบางคนนี่ เดินทางต่างจังหวัดนะครับอย่างที่บอกว่าแบตเตอรี่ให้ตีไปเลยนะ2 ปีคร่าวๆนะครับ2 ปีแต่เราสามารถที่จะรู้ความเสื่อมของแบตเตอรี่ของเราได้ถ้าเรามีเครื่องวัด CCA เครื่องวัด CCA นี้นะครับสามารถที่จะหาซื้อได้นะครับตามเน็ตตามอะไรทั่วไป500ประมาณนี้500กว่าบาทแล้วแต่ผมก็มีที่บ้านนะครับรวมทั้งเครื่องชาร์จด้วย เครื่องชาร์จก็ประมาณนี้ไม่แพงมากนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องแบตเตอรี่เวลาท่านเดินทางท่านก็ต้อง ดูแลด้วยนะครับเพราะว่า บางคนก็โพสต์ในเน็ตว่าโอ้ยแบตหมดแล้วแบตหมดแบตหมดนะครับเราจะได้รู้อนาคตว่าเวลาคุณเดินทางไปเที่ยวไปจอดรีสอร์ทตามต่างจังหวัดนะครับแบตหมดหรือเปล่าผมนี่พกเลยนะถ้าสมมุติว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยผมจะพกเครื่องวัด CCA ไปด้วยนะครับจอดปุ๊บจะได้รู้เลยปั๊บนะว่ามันสามารถที่จะ ไฟมีไหมกำลังไฟเป็นยังไงเพราะเคยครั้งหนึ่งนะครับจอดปุ๊บเสื่อมปั๊บก็มีเลยนะ ฮะคือช่วงวิ่งมาไม่เป็นไรครับ แต่พอเราใช้ ไปถึงรีสอร์ทต่างจังหวัดไกลๆโอ้โหเสื่อมเลย นะฮะ ก็ต้องไปหาร้านแบตเตอรี่แถวแถวจังหวัดนั้น เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับเพราะว่าเรามีเครื่องวัดพวกนี้ติดตัว นะ
3,500
ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขับไปก็จะลองวัดนะครับ CCA ที่บ้านอีก นะครับ ว่าที่บ้านเนี่ยประมาณเครื่องวัดผมกับของเฮียต้านี่ตรงกันหรือเปล่านะประมาณนั้น ผมก็ใช้แบตเตอรี่ของ Amaron นะ ลืมถามเฮียต้าเอ้ยเฮียต้าแบตเตอรี่ Amaron นี้ของประเทศอะไรนะครับ
อ๋อจริงๆประเทศแม่จริงอยู่สหรัฐครับแต่ว่าโซนบ้านเราเนี่ยผลิตอินเดียนะ
อ๋อแบรนด์นี้ของ
ของแบรนด์จริงๆเป็นของไอตัวอเมริกา
อ๋อแบรนด์ของอเมริกาแต่ผลิตที่
ใช่ครับ อินเดีย
อินเดียนะครับผมครับครับ
ใช่ครับ
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับมาดูนะครับนี่ครับCCA ของเครื่องวัดของผมได้ 450 CCA นะครับ 81% ยังชาร์จไม่เต็มนะครับ ที่ผมบอกครับเครื่องนี้ต้องมีนะต้องมีเอาไว้ดูอาการพวกแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z